มาเข้ามาเข้ามากันเข้ามากัน พี่จะเล่นโหมดอะไร รอบสามรอบสาม อะไรเล่นโหมดอะไร
อ่า ตอนเนี้ยที่น่าสนใจนะเท่าที่พี่อ่านนะคือเติมเต็ม เติมเต็มนี่คือเราก็ เราวาดไม่เสร็จเราก็เปลี่ยนให้คนอื่นวาดต่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไงใช่ใช่
มันไม่ต่างอะไรจากไออันเมื่อกี้เลย
ไม่อันเมื่อกี้มันเป็นเนื้อเรื่องไง
อันเมื่อกี้คือมันภาพเราเสร็จแล้วก็ภาพคนอื่นต่อมันก็ถัดไปมันเคลื่อนไหวไปไงแต่อันเนี้ยมันจะเป็นแผ่นเดียวเลยแล้วเราก็ไปเติมอันนี้อันนี้อันนี้มาเพิ่มไง
ใช่ ใช่
ในภาพนั้น เข้าใจไหมคือ เราจะวาด ฉากอะไรก็ได้ฉากหนึ่ง แล้วให้คนอื่นมาเติมเอาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อย่างเช่นเราเนี่ยตัวอย่างมันก็คือเราจะวาดแอปเปิลแล้วก็วาดแค่โครงไว้แค่ด้านเดียวอะไรเงี้ย
อืม เค้ก เอามา
ไป เลือกโหมดก่อนแล้วเราไปวาดปกติ
เอาแล้วนะจะเริ่มแล้วนะ
โอเค โอเคไป
พร้อม
ลุย
จะตั้งเวลาไหม
เอาปกตินั่นแหละตั้งปกติ
ตั้ง
หรือว่าจะเอาเร็วหน่อย
เร็วหน่อย
<laughs> วาดเจียแน่เลยเออได้ได้มา
ไป อ๋อมัน เขียนประโยค
อะ
สิ่ง สิ่งที่กำลัง
จะเขียน
รีบที่
พี่เวลาจะหมด
อะไรนะ
อ๋อ
อ๋อมันมี
เขียนยังไงอ่ะ
เราต้องสร้างโจทย์ก่อนพี่เราต้องสร้างโจทย์ก่อนให้วาดอะไร นี่ไง กูได้อะไรเนี่ย
อ๋อมันมีข้างบนไงดูข้างบน
เออ
อ้าวได้เวลาวาดภาพแล้วเนี่ยมันจะมีคำว่า สัตว์อยู่ให้เห็นปะ
เห็น
อะไรอ่ะ คุยกวาดรูปเป็น
อะไรอ่ะ
เฮ้ยแล้วมันเป็นตัวยังไงวะ
อะไรคือตัวยังไง เหี้ย
ป่วยอะไรครับเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วของเล่นนะ
อ๋อแล้วมัน
อุ้ยอย่าพึ่ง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 
เวลาจะหมด
มันจะหมดแล้ว
อย่าพึ่ง
เวลาจะหมดแล้ว
อ่ะพี่ส่งละ
ทำไงอะอะไรอะ
วาดรูปตามข้างบนไงพี่เห็นไหมข้างบนมันจะมีโจทย์อ่ะ
ตัวเองเห็นไหม เห็นข้อความข้างบนน่ะมันจะมีโจทย์ให้เราวาดอ่ะ
ข้าง
อุ้ยอะไรอ่ะ
พิมพ์ พิมพ์อธิบายของคุณสำหรับฉากนี้
อ๋อ แล้วก็ตอบว่าเป็นสัตว์อะไรไง
แล้วมันทำไมพิมพ์ไม่ได้นี่
อ๋อแล้วกูก็วาด
เอากูยังไม่พิมพ์เลย
โอ้โห เอา
อะไร
อันนี้
อะไรอ่ะ
อันนี้ต้องวาดพี่แบม
โอ้
อันนี้ต้องวาดพี่แบม
อันนี้ว่า
ต้องวาดพี่แบมอันเนี้ย
อะไรวะ
อืม เอาไอ้เหี้ย เฮ้ยเวลาอย่าเพิ่งหมดดิ
ยังบ้านไม่เสร็จเลย
คือเราต้องวาดตามคำข้างบนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อะไรวะ แล้วอันคำข้างบนมาจากไหนคือเราเป็นคนพิมพ์เหรอ
ไม่คือเพื่อนเพื่อนเราในพิมพ์เนี่ย
ไม่
ไม่ก็นั่นแหละเพื่อนเราเป็นคนพิมพ์เหรอ
คนอื่น
ใช่
พี่ยังไม่เคยพิมพ์สักอันเลย
ก็พี่แบมพิมพ์ไม่เสร็จเนี่ย
คือภาพคือแบมเห็นภาพไหมแล้วเราก็อธิบายไปในแต่ละภาพอะ ภาพที่เราวาดเสร็จสมมติว่าพี่วาดสี่รูป คนที่จะได้ก็คือเทนพี่วาดสามรูปเทน
นี่ไง
แบม
เนี่ยรอดูเนี่ยเอา
แบม
อะไรวะ
อันแรกของพี่แซค
อันนี้
พี่แซคเขียนว่าหมู แล้วแล้วแล้วหมูของแต่ละคนจะเป็นไง <laughs> นี่หมู
อันเนี้ยคือพี่ทายว่าหมูภาพเนี้ยอะไรเนี่ย
อีแก่หรือเปล่า อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
อ๋อพี่ได้ตัวอะไร
อ๋อ
ก็คือ อ๋อพี่พิมพ์คำว่าอะไรไป
ทำไมอีแก่พี่แบมน่ารัก
ก็คนนั้นคนอื่นก็ได้เขียน
อีแก่พี่แบมน่ารักจัง
อ๋อ อ๋อ
อะไรวะ
เข้าใจไหมคือว่าสมมติว่าอ่ะอย่างนี้เทนเขียนแมวใช่ไหม พี่ก็ได้คำว่าแมวพี่ก็วาดแมวเห็นปะ
นี่ติด
แล้วก็ให้ส่งให้แบมแบมก็ตอบว่าแมวแล้วเดี๋ยวพี่อีฟก็วาดต่อ
เอออันนี้คือถูกไงอันนี้คือถูก
เป็นแมวอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือถูกไง
เออ อันนี้ถูก
แต่เมื่อกี้หมู
ไม่เมื่อกี้แบมจะพิมพ์ว่าแมวเลือนนะเมื่อกี้
เนี่ยดูพี่แบมดูเอา ทหาร
โอ้โห
ไม่อันนี้พี่ไม่ได้พิมพ์มันขึ้นมาให้พี่
อะไร เหรอ
อีกากอก
ใช่
พี่ได้ยินอีกาบอก
อะไรวะ
โอ้ยเนาะเออ
ไหนเห็นไหมเห็นไหมมันเอามาให้เรา
ดวงบ้าคลั่งกำลังประท้วง <laughs>
<laughs>
กู กูกูว่า
เอา ทำไมเทนมาบอกว่ามันเป็นหมูมันเป็นด้วง
อ่ะคราวนี้
พี่แซกนั่นแหละวาดพี่แซกบอกว่าหมูได้ก็วาดหมู
พี่ เออก็คือเราได้วาดสองรูป
ใช่
เราทายสองรูป
ใช่เราวาดสอง
คือ
เราทายสองแต่เราไม่รู้ว่าเราจะได้วาดของใคร
รูปแรกรูปแรกเราให้โจทย์ไปก่อนแล้วก็รูปที่สอง
ใช่ เราก็วาดตามโจทย์
เขาเราก็ได้วาดตามโจทย์
ตามโจทย์ ของคนอื่น
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเราก็ได้ทาย
ใช่
รูปอีกคนหนึ่งที่วาด
ใช่ อันสุดท้ายเราก็ทำอีกแบบหนึ่ง
แล้วเราก็ ทายอีกรอบหนึ่ง
ใช่ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> ไอ้สัส อะไรวะนี่
โอ้
วาดไงวะวาดไงวะ มันต้องตาโต
สงสัยเนี่ย
มันต้องตาโต เฮ้ยมันเป็นยังไงพี่ตัวมันเป็นตัวยังไงวะ
เอาไอ้เหี้ย
อ๋อ
กูเลยจะว่าไม่ทัน
มันต้องตาโตมันต้องตาโต <laughs> พี่ไม่ต้องวาดสวยมากก็ได้นะเอาปั่นๆก็ได้นะพี่
เออ
เอาให้มันฮาก็พอ แต่ก็ เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วนะเหลือคนนึงกับใครอะ <coughs> หัวเราะจนน้ำมูกแตก
เสร็จ โอ้พี่ลืมอีกเยอะ
ตอบตอบ
ลืม
ตอบตอบตอบรูปที่เราเห็นคือตัวอะไร
หลอกแล้ว
เฮ้ยอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ อุ้ยง่าย
แม่มึง
อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
เอ้ย
เฮ้ยเขาให้โจทย์ง่ายเกิน <coughs> ว่าเติมหน่อยแล้วกัน
มันทำยังไงอ่ะมันวาดยากอ่ะ
มันมีคำว่าเติมสีอยู่
อะไรพี่
ไม่นิ้วอ่ะเวลาใช้นิ้วอ่ะ
ลากเอาเลย กดค้างลากพี่
ลบยัง
ลบก็มันจะมีรูปยางลบพี่ตรงรูปปากกาซ้ายล่างเห็นไหม
Easy ใครคิดเนี่ยโอ้ง่ายเวอร์
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้มันจะตรงโจทย์ไหม เห็นเสร็จแล้ว เทนว่าเทนเป็นอะไรกัน ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวใบเดี๋ยวใบ
พี่ก็เสร็จละ
เทนเทนอ่ะใครคนแรกเอาพี่แซคคนแรก
เอาละครับพอ
เอาให้โจทย์อะไรโจทย์อะไร ไส้เดือนกูว่าแล้ว ตัวเหี้ยนี่แน่ กูตอบไม่ผิด
อะไรมันเต่างูบิน อะไรอันนี้คืองูบินเหรอ
งูมีปีกไง
แล้วหมูก็บินจริงๆนะพี่อีฟอะ
โอ้อันนี้ไข่ที่เอาไข่เนี่ยโอ้เทน
โอ้แล้วดูพี่อีฟ
โอ้
เนี่ยทำไมแต่คนวาดรูปเป็นนะแค่วาดรูปก็ไม่เป็น
โอ้ย
กดต่อละต่อละเอาละของแบมแบมเอาละ
ของพี่แบบ เออกล้วยทอด
กล้วยทอด
ทำไมไม่ได้วาดกล้วยวะ โอ้กูว่าอันนี้แน่เลย พี่ดู
พี่ลืม
พี่ดูพี่เย็บตอบ
ทอดมันว่ายังไงอะ
พี่ดูพี่เย็บตอบแล้ว
ทอดมันว่ายังไง
กูวาดง่ายๆวาดง่ายๆนะ ตัดออกแม่ง
เออ กล้วยทอด
อันนี้อ๋อเรียนรู้แล้ว
นมหู
ตัวนี้แหละ
โอ้
อุ้ยสิ้นคิดโคตรสิ้นคิด อุ้ย
ก็วาดรูปไม่เป็นอ่ะ
แมวเขาแมวน้ำอุงอุงไงอุงอุงอ่ะ
นั่นแหละวาดไม่เป็นไม่มีในหัว
เออปวดคอแล้ว
ก็มันก็นอนอยู่ข้างๆพี่แบมทุกคืน
เออ
ตาทายไหม ว่าอะไรดีวะว่าอะไรดีวะ
มันไม่ยาก
อ้าวได้เวลาพัน
ว่า ต้องจังไรแน่เลย ต้องว่า อันแรกว่าโจทย์อะไรก็ได้นะอันแรกอะ อ่ะให้แค่นี้แหละวาดให้แค่นี้แหละ <coughs> ไม่ต้องวาดให้เสร็จนะ
กูทำไมเวลาเดินช้าจัง
ไม่ถ้าเราส่งครบทุกคนเวลาก็จะหมดเร็ว
ส่งละ
พี่
นานพูด
ไม่ต้องวาดให้เสร็จนะไม่ต้องวาดให้เสร็จวาดอันนี้เลย
เอาไม่ต้องวาดให้เสร็จเหรอ
ใช่ไม่ต้องวาดให้เสร็จ
บ้ามันลอกเลียนแบบหรอก บ้ามันลอกเลียนแบบนะอันเนี้ย
อ่ะเหรอเอาใหม่เอาใหม่ถ้างั้น ลองเรียนแบบวาดได้ อ่ะใช่
ทำยังไงอ่ะ
มันลอกเลียน
วาดอะไรก็ได้พี่และอีกคนนึงอ่ะมันจะต้องวาดตามเราให้ได้พี่
อุ้ย
โอ้ยพี่ไม่ได้วาดอะไรเลยอะตอนนี้
โอ้เวลานานเวอร์
<laughs>
มึงได้วาดไปถึงไหนนี่
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว แต่เสร็จแล้ว วาดได้เหมือนนะ
อืม อะไร อันนี้เกมนี้ยากอะเกมนี้ยากเกินอะ
พี่ก็วาดดิแล้วอีกคนนึงก็วาดตามไม่ได้อ่ะเอาส่งดิเออ
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
เหี้ย
กู
เอา
พี่เวลา
แล้วถ้ากดก็คือจำไม่ได้เลย
เวลาเต็มเกินเวลาเร็วมากเวลาเร็วมากเวลาเร็วมาก
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันคืออะไรวะ อ่ะกูว่าอันนี้แน่เลย
อะไรอ่ะ ทำไมสมองกูยิ่งความจำสั้นอยู่ อ่ะฉันนี่แหละเมียมึง
โอ้ยวาดได้แค่นี้แหละพี่ เฮ้ย กดส่งเลยเวลาจะหมดแล้วนะ ใครวาดเหี้ยอะไรเนี่ย
อุ๊ย
วาดตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยข้างๆมันคืออะไรวะ เฮ้ยมันคืออะไรอะข้างๆอะ มันคืออะไรวะ เฮ้ยมันจังไรเกินไม่เอา
อุ๊ยพ่อมึงอ่ะจริงอ่ะหมดเวลาแล้วเหรอป้า
ไอ้เหี้ย
โอ้
ไม่ทัน อุ้ยเวลาจะหมดพี่เวลาจะหมดพี่
ตัวหาเลย
อุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยอะไรวะ เดี๋ยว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 แป๊บนึงลงสีขาว เอ้า ไอเนี่ย เฮ้ย
โอ้ยเร็วจัง
พี่ ไม่ทัน กูว่าอะไรเนี่ย
ดูคนแรก
โอ้แล้วรูปแรกให้เวลากูซะนาน
โอ้กูได้รูปนี้เลย
สนามบอลไง
พี่
สนามบอลไง เออ อะไรนี่
เวลามันยังมีอยู่
เร็วเร็ว โอ้
ไส้เดือนไส้เดือน ไส้เดือนมาดูบอล
อันนี้รูปใครเนี่ยโอ้รูปเทน
ไม่รู้จะว่าอะไรอ่ะ
โอ้
อันเนี้ยคือวาดไม่ทันจริงๆอันเนี้ย
ไม่ต่างกันนะสองพี่น้องเนี่ย ดูว่าหรือเหมือนกันเนี่ย
โอ้โหตัวเองเหมือนมากเลย ค่อยวาดรูปเหมือนนะพี่
อะไร
โอ้ยหนอ คนต่อไป
เออ
ให้อยากรู้รูปนั้น
อันนี้คืออะไร
วาด
อันนี้คือรูปใคร
รูปนี้เทนวาดอันสุดท้ายโอ้กูรู้ละ
เด็กผู้ชาย
กูรู้ละ
เก็บดอกไม้
อันต่อไปของพี่แซกแน่เลย
อันนี้คือคิดถึง
โอ้พูดไม่มีประโยชน์อ่ะ
แล้วพี่ดู เห็นวาดไม่ทันอ่ะ
ก็เหมือนวาดไม่ทันอะ
นี่แหละเทนชอบอันนี้แหละ
วาดไม่ทันอะ
อันเนี้ยจำไม่ได้ค่ะเลยก็ไม่รู้
กูว่าตามอันนี้แหละเห็นว่าตามอันนี้เลย ไม่รู้จะวาดอะไร ตัวอะไร โอ้ยเนาะ
โอ้บอกก่อนนะเดี๋ยวพี่เอฟตื่นเช้า
ไม่เดี๋ยวช็อกตายก่อน
เออพรุ่งนี้
เจ็บท้องใจก็
วาดรูปสวยจะตายเขาอ่ะ
<laughs>